นี่มาแล้วหนึ่งตัว ออกมา ออกมา นั่น ดิ้น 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 นอน มานี่ นอน มานี่ วาย วาย ใส่มือซะละ นี่หนึ่งตัว เอาถุงมาใส่ นี่ครับ ตัวที่ใดเลย ตัวที่ 5 แล้ววะนี่ นี่ครับ ตัวที่ 5 แล้ว มาสิลูก ออกมาสิ ออกมาสิ เยี่ยม ต้องแบบนี้ นี่ อยู่ตื้นๆ เลย กล้ามหายข้างหนึ่ง เอาถุงมา นี่ครับ อีกหนึ่งตัว ถุงมือมาเดี๋ยวมา ได้แล้วตัวที่ 7 ตัวที่ 7 มาแล้ว อึ๊บ เดี๋ยวมา อีกแล้วตัวหนึ่ง ตัวที่ 8 ตัวที่ 9 เลย อุ้ย ตัวใหญ่วะตัวนี้ อึ๊บ อึ๊บ
อู้ บักโขงครับ
โขงใหญ่ครับตัวนี้ แอง เดี๋ยว กล้ามอ่ะ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ ตัวที่ 10 ของเราครับ นี่ อุ้ย ขามันนี่หัก เอามา เอาถุงมาใส่ ใส่มือข่อยซะละ อึ๊บ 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 จะเอ มานี่ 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 นี่ครับ หนึ่งตัว หนีมือแล้ว หนีมือแล้ว นี่ก็บ่เจ็บดอก มือด้านมือแล้วนี่ ปล่อย นี่ ตัวที่ 11 ครับ ออกมาซะโดยดี ถือออกมาซะโดยดี นี่ นี่ เป็นไดขุดข้างกัน อันนี้ตัวนี้ว่าหันฮูนี่ อันนี้ฮูนี่ข้างกันเลย ข้างกันเลย เนี่ย หมานแต๊วะ หมานแต๊แต๊ เป็นไดครับ ฮูปูหลายคัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ ขุดเทื่อเดียว ได้สองตัวเลยนี่ หนึ่งตัว ว้าว นี่ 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 สองตัว เป็นได นี่ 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 หม่องเดียวได้สองตัวเลย หมานอีหลีนี่ อ้า เลย อ้า เจ็บ เจ็บ ถุงมา ถุงมา มือขาดเองไหนวะ มานี่ หนึ่ง นี่ หนึ่ง จัง ลงไป เพีย เดียดแล้วว่า โอ้ ใครอยู่มือดัน นั่นไง นั่นไง หนึ่งตัวเห็นแล้ว เบิ่งอันนี้ ตัวนี้ นี่ สองตัวเลย สองตัวเลย ตัวนี้ออกมา ออกมาครับ ออกมา นี่หนึ่งตัว อึ๊บ บึ๊บ ออกมา ออกมา
ถุง
ถุงอยู่ไส ถุงมา ถุงอยู่นี่ ตัวนี้ใส่ถุงกันตัวน้อยนี่ เดี๋ยวได้สองเลย อันนี้ ตัวน้อยนี่ ตัวน้อยใส่ไปก่อน มือผมไงมันอาถ่าจัดการข่อยแล้วนี่ มันอาสิหนีบมือข่อยแล้ว มานี่ มานี่ ออกมา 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 เออ อึ๊บ อึ๊บ ลูกหายว่าตัวนี้ ออกมา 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 มันคือหายเถอะวะ มา ว้า ทำนี่ ทำนี่ก็กลับบ้านแล้ว ทำนี่ได้เยอะแล้ว เออ
โชว์หน่อย
นี่ เป็นไงครับ เป็นไง เป็นโลพุ่นน่ะ มาคราวเดียวนึง นี่ โอเค นี่เป็นไง แม่หมูนะครับ นี่ กะปูคักๆ บ่หมูเด้อนี่ นี่ บุกโขงไงอ่ะ แม่งเกี่ยวตัวหน่อยมันจังละ ล้างออกนี่ เฮ็ดกินมัน นี่ สุดยอด